สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ พนักงานบริษัทดีไลน์ทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำการสแกนบัตรและการใช้งานประตูหมุน ทั้งแบบที่ถูกวิธีและไม่ถูกวิธีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ส่วนแรกเป็นวิธีการใช้งานที่ถูกวิธี แตะบัตรด้านล่างเครื่องสแกนฟังเสียง ดูสัญญาณไฟ ผลักประตู การผลักประตูหมุน แตะบัตรด้านล่างเครื่องสแกน ฟังเสียง ดูสัญญาณไฟ ผลักประตูเบาๆ ส่วนที่ 2 เป็นวิธีการใช้งานที่ผิดวิธีและไม่ควรทำ ห้ามใช้เท้าถีบประตู ห้ามใช้มือผลักหรือดันประตูก่อนเสียงและสัญญาณไฟขึ้น ห้ามนำบัตรรูดขึ้นลง ให้ผลักประตูครั้งเดียวไม่ต้องช่วยหมุนประตู ห้ามใช้เท้าผลักประตู เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คงเข้าใจในวิธีการใช้งานแล้ว หวังว่าจะนำไปปฏิบัติตามการใช้งานประตูหมุนที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาการเสื่อมสภาพของประตู หรืออาจเกิดความเสียหายตามมาในอนาคต ขอบคุณค่ะ